สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ช่องกิกกี้ทุกคนนะคะ ขอบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้กระแสของกวักมรกตด่างมาแรงมากๆค่ะ เมื่อเช้านะคะกิกกี้ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการแบ่งปันปรากฏว่ากวักมรกตขายหมดเกลี้ยงแล้วนะคะทุกคน วันนี้เวลานี้ก็เลยต้องมาเช็คต้นที่ปลูกแล้วก็แยกขยายนะคะ ซึ่งต้นนี้เกิดจากการเฉือนโคนต้น เฉือนโคนต้นต้นนี้เราก็ได้ต้นลูกนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบสาม วันค่ะ นี่คืออายุ ยี่สิบสาม วันนะคะ และต้นข้างๆกันค่ะ ก็เกิดจากการเฉือนโคนต้นนะคะ ต้นนี้นะคะมีอายุ สอง เดือนนะคะ ทุกคน ต้นแม่ต้นนี้อายุ สอง เดือน ก่อนหน้านี้เราก็ได้เฉือนโคนต้นนะคะ มีต้นลูก ซึ่งต้นลูกเนี่ยอายุประมาณ เอ่อ แปด วันค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะที่บ้านกิกกี้ก็ เอ่อ ใช้วิธีการชำใบใน เอ่อ กระถางเลยนะคะ เพราะว่า มีความรู้สึกว่า รากเนี่ยงอกเร็วกว่า และที่สำคัญรากเยอะกว่า ใบแข็งแรงกว่า ปักชำด้วย เอ่อ ทรายหรือว่าขุยมะพร้าวนะคะ หรือว่ากิกกี้ไม่ถนัด กิกกี้ก็ไม่มั่นใจนะคะ พอดีวันนี้ได้มีเพื่อนถามหากวักมรกตว่ายังเหลือหรือเปล่านะคะ กิกกี้ก็เลยต้องมาเช็คกลุ่มใบค่ะ เพราะว่ากลุ่มต้นเนี่ยขายหมดเกลี้ยงเลยนะคะทุกคน วันนี้ก็จะ เอ่อ ตั้งใจนะคะ แพ็คส่งให้เพื่อนๆให้ครบทุกคนค่ะ อย่างกลุ่มนี้นะคะก็เป็นการชำใบ ก่อนหน้านี้ใบนี้เป็นใบอ่อนนะคะทุกคน ลักษณะของการชำใบอ่อนจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ใบเขาเนี่ยจะไม่แบบ เอ่อ แข็งแรงเต็มที่ เนื่องจากว่าตอนที่เราชำเนี่ยใบอ่อนมากๆนะคะ แต่เนื่องจากเราอยากรู้ค่ะว่าใบอ่อนจะชำได้หรือไม่เราจึงได้ทดลองนะคะ ซึ่งผลปรากฏก็ เอ่อ ได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน มีรากเหมือนกันนะคะ ส่วนกลุ่ม อื่นๆที่เป็นใบนะคะ เราก็ใช้วิธีการชำลงใน เอ่อ กระถางแบบนี้เลยนะคะทุกคน ก็เป็นอีกวิธีนะคะที่กิกกี้คิดว่า เอ่อ ได้ผลนะคะสำหรับที่บ้านนะคะ ที่บ้านคนอื่นไม่มั่นใจนะคะ ที่บ้านมีความรู้สึกว่า เอ่อ ชำแบบนี้ได้ผลกว่า แล้วก็แข็งแรงกว่าเจริญเติบโตแล้วก็ไม่เน่าด้วยนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ กิกกี้ใช้วิธีการเฉือนโคนต้นต้นอ่อนนะคะ ทีแรกตั้งใจว่าจะเฉือนเพื่อเอาไปชำ แต่นึกได้ว่า เอ่อ เฉือนเยอะแล้วนะคะ ต้นนี้ เอ่อ เหลืออยู่แค่สองก้าน กิกกี้ก็เลยต้องเก็บก้านนี้ไว้ ซึ่งเป็นก้านที่อ่อนมากๆค่ะทุกคน เฉือนแบบจะหลุดเลยนะคะทุกคน กิกกี้ต้องใช้ไม้เนี่ยค้ำไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ก้านนี้ล้มนะคะทุกคน วันเวลาผ่านไปค่ะ โอ้โห เห็นเห็ดด้วยนะคะทุกคน วันเวลาผ่านไป กิกกี้มาเช็คดูนะคะ วันนี้เห็นเห็ดเกิดขึ้นที่ กระถางนี้นะคะ ก็ต้องมั่นใจได้เลยค่ะว่าดินดีแน่นอน ว้าว ลองถอนดูนะคะทุกคน ถอนก้านดู รากแบบใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่คือการชำในกระถางนะคะ ในกระถางได้ผลดีมากๆค่ะทุกคนดูจากเห็ดก็รู้ค่ะว่าดินเนี่ยดีจริงๆนะคะ ดังนั้นกิกกี้ก็ใช้วิธีการง่ายๆค่ะชำลงในกระถางแบบนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาเช็ครากนะคะ เช็ครากของ ก้านที่เราเคยชำอย่างก้านนี้กิกกี้ชำด้วยทรายแล้วก็ขุยมะพร้าวค่ะทุกคนชำพร้อมกันค่ะ แต่ผลที่ได้ก็คือยังไม่มีรากนะคะทุกคน ดังนั้นวันนี้นะคะ เปลี่ยนวิธีเอามาชำในกระถางดีกว่า เพื่อที่จะเร่งรากให้รากใหญ่รากโตแล้วก็ใบแข็งแรงค่ะ วันนี้เราจะเช็คด้วยนะคะว่า ก้านหรือว่าลำต้นที่เราเสียบเข้าไปในกระถางนี้เน่าหรือเปล่านะคะหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปค่ะทุกคน นี่คือการชำก้านนะคะชำก้านกวักมรกต ก้านนี้นะคะ ซึ่งกิกกี้เหลือใบไว้หนึ่งใบนะคะ ก็ไม่เน่าค่ะทุกคน ชำลงไปในกระถางแบบนี้ก็ไม่เน่านะคะหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปค่ะ ก็มารอลุ้นดูนะคะ วันนี้ก็จะพยายามเช็คกลุ่มที่เราเคยชำไว้เมื่อ สองสัปดาห์สามสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ว้าว ต้นนี้นะคะ หัวใหญ่เลยนะคะทุกคน น่าจะประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ถ้าไซส์นี้ค่ะ ส่วนกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มต้นแม่พันธุ์นะคะ ซึ่ง มาดูใบนี้ค่ะทุกคน ใบนี้หลุดออกมาค่ะ กรณีหลุดออกมาแบบนี้ก็เกิดจากเวลาเรารดน้ำนะคะ ทุกคน เราชำลงไปใช่ไหมคะ เราอาจจะรดน้ำแบบ ใช้สายยางฉีดแรงไปหน่อยค่ะ ใบก็เลยต้องหลุดออกมาแบบนี้นะคะ ซึ่งเช็คดู ไม่เน่าค่ะทุกคน ไม่เน่าแต่ว่ายังโตช้ากิกกี้จะเอามาเสียบใส่กระถางนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ากระถางนี้เนี่ยรากรากแบบใหญ่มากๆค่ะ ก็กำลังเช็คค่ะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ แต่ละกระถางแต่ละต้น อย่างกระถางนี้นะคะ กิกกี้ก็เสียบลงไปค่ะ ตอนนี้ก็ได้แค่นี้ค่ะทุกคน ไม่เน่านะคะ ไม่เน่าแต่ว่าไม่มีรากค่ะ ผ่านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ กิกกี้ขอแบบชัวร์ๆดีกว่านะคะ จะไปที่กระถางอีกกระถางหนึ่งจะเสียบไว้ แต่ที่สังเกตก็คือ กิกกี้มองเห็นมีหน่อโผล่ขึ้นมาค่ะ ซึ่งหน่อนี้นะคะก็เกิดจากการเฉือนบริเวณโคนต้นนะคะ เฉือนโคนต้นได้หน่อใหม่หน่อนี้นะคะ ซึ่งก็ลุ้นต่อไปค่ะว่าจะด่างหรือไม่ด่างนะคะ ก็เป็นการ เช็คนะคะกวักมรกตที่เราทำการเร่งต้นใหม่นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ในกระถางนี้นะคะก็ รู้สึกว่าโตเร็วมากๆค่ะทุกคน อย่างเช่น เอ่อสอง สองยอดนี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนะคะ ยังไม่เปิดใบเลยค่ะทุกคน มาถ่ายคลิปอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ใบยาวแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ใบนะคะ ใบที่กิกกี้ถอนออกมาเมื่อช่วงต้นคลิปนะคะ เพื่อนๆก็เห็นรากแล้วนะใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะกิกกี้ก็แบ่งปันให้ค่ะ แบ่งปันให้ในราคาหนึ่งร้อยเก้าบาทละกันนะคะ ทุกคน รวมค่าส่งนะคะ รวมค่าส่งหนึ่งร้อยเก้าบาท อ่า ดูต้นนี้นะคะ รากประมาณนี้นะคะ ใครสนใจ อ่า ต้นนี้นะคะ กิกกี้แบ่งปันให้ในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะคะ เก้าสิบเก้า บาทรวมส่งให้กับ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปละกันค่ะ เพราะว่าคิดว่าเพื่อนคงจะเข้ามาชมคลิปไม่เยอะนะคะ ดังนั้นเนี่ย กิกกี้ก็แบบมีไม่เยอะค่ะทุกคน ช่วงนี้ขอบอกเลยค่ะว่ากวักมรกตขายดีมากๆเลยนะคะ นี่คือหลังใบนะคะ ทุกคนใครรับก็รับได้เลยค่ะ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ทีนี้กิกกี้จะพาทุกคนมาดูว่าทำไมกิกกี้ต้องชำในกระถางค่ะทุกคน มาดูผลงานของกิกกี้ที่แบบว่าหวังผลมากๆเลยนะคะ อุตส่าห์แบบไปซื้อขุยมะพร้าวแล้วก็ไปซื้อทรายค่ะทุกคน ล้างทรายแบบว่าล้างสะอาดมากๆเลยนะคะ สองคืนเลยนะคะ ขุยมะพร้าวก็แช่สองคืนค่ะทุกคน แต่ผลที่ได้นะคะ ปรากฏว่ารากเน่าค่ะทุกคน ดังนั้นกิกกี้ก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีมาใช้สูตรเดิมที่ตัวเองเคย เอ่อ ดูแลกวักมรกตนะคะ ก็แบบเอาแบบง่ายๆค่ะ แบบชำลงกระถางนี่เลยนะคะทุกคน ก็ไม่มั่นใจว่าเกิดความผิดพลาด อ่า อย่างไรนะคะ เพราะว่าปกติแล้วกิกกี้ก็ไม่ค่อยจะแบบ เอ่อ อะไรนะ พิถีพิถันในการใช้ดินวัสดุปลูกนะคะ แต่เนื่องจากว่าเราก็อยากได้ผลลัพธ์ที่แบบชัวร์ๆใช่ไหมคะ กิกกี้ก็เลยต้องใช้ดินทรายกับขุยมะพร้าว แบบว่าจัดเต็มให้นะคะ แต่ผลที่ได้เน่าแบบโอ้โหเยอะมากเลยค่ะทุกคน ทำให้กิกกี้ต้อง อืม เศร้าใจแล้วก็ต้องกลับมาใช้วิธีเดิมด้วยการปักชำลงในกระถางแบบนี้นะคะ ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ตรงให้เพื่อนๆได้ เอ่อ เรียนรู้ร่วมกันนะคะ ว่ากิกกี้ก็มีโอกาสพลาดได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่า ประสบการณ์ในการชำลงในทรายหรือว่าในขุยมะพร้าวเนี่ย ก็ เอ่อ ไม่มั่นใจว่าทำผิด ทำผิดสูตรหรือยังไง ไม่ ไม่มั่นใจนะคะ แต่เอาเป็นว่ากิกกี้ก็ เอ่อ เรียนรู้วิธีต่างๆนะคะ แล้วก็วิธีที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือชำลงในกระถางแบบนี้ละกันนะคะ สำหรับที่บ้านกิกกี้นะคะ บ้านคนอื่นกิกกี้ไม่ฟันธงนะคะ แต่ที่บ้านเนี่ยชำลงในกระถางได้ผลดีกว่านะคะ วันนี้ก็ มาทำคลิปอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับ กวักมรกตนะคะ ที่มีอายุนะคะ ที่เราใช้วิธีการเร่งต้นใหม่นะคะ อายุ ตอนนี้ก็ ยี่สิบสาม วันนะคะเพื่อนๆได้ชมกันเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทดลองวิธีนี้ดูนะคะ ก็เรียนรู้ร่วมกันนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ ถ้ากิกกี้ได้ แพ็คต้นไม้เสร็จกิกกี้ก็จะ มาทำคลิปส่งต้นไม้ให้กับเพื่อนๆที่รับต้นไม้จากที่บ้านในวันนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ